มาแล้วก็ตั้งใจ ตั้งใจปฏิบัติ ไม่ใช่มาเล่นเฉยๆ ไม่มีความหมายอะไรเลย ต้องมาให้ครูบาอาจารย์มารออยู่ ใกล้ย่ามมาแล้วแม่มาภาวนานั่งอยู่เนี่ย ฮะ พากันทำอะไรอยู่ เห็นลมหายใจไหมล่ะฮะ เห็นไหม เห็นเจ้าของเกิดเจ้าของตายไหมล่ะ ต้องมา ให้มันทัน เกิดตายเกิดตายนะ ถ้าใครเห็นเกิดเห็นตายพวกนั้นก็ได้เป็นพระโสดาบันนะ ไม่ได้ไปซื้อไปหาจากใคร พระโสดาบัน ตาเห็นรูปนี่ ขันธ์ห้าก็ทำงานเกิด นี่ขันธ์ห้าเกิดภพหนึ่ง ไม่ใช่ภพตั้งแต่ชาติเก่าปางก่อน ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เรียกว่ากายเรียกว่ารูปภายใน รูปภายในอายตนะภายใน คือตัวเรา ตัวหยาบๆนี่ ตัวเน่าๆเหม็นๆนี่ ไม่มีใครไม่เหม็นหรอกย่างอยู่เนี่ย นี่ตัวเน่าตัวเหม็นนี่มันไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ มันก็ไปบอกใจ กายกับใจก็ทำงานร่วมกันเขาเรียกว่าขันธ์ห้าเกิด วันหนึ่งวันหนึ่งตาไม่เห็นรูปหูก็ได้ยินเสียง หูไม่ได้ยินเสียงจมูกก็ได้กลิ่นลิ้นได้รส มันทั้งเกิดดับอยู่อย่างนี้ได้ยินไป รู้จักขันธ์ห้าเกิดดับไป กายกับใจนี่ไว้มาขันธ์ห้านั่นนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจพระก็สงเคราะห์เรียกว่ารูปภายในหรือเรียกว่ากาย วิญญาณหูวิญญาณตาก็เรียกว่าใจ กายกับใจก็ทำงานร่วมกันอยู่นี่เรียกว่าขันธ์ห้าเกิด ภพหนึ่ง ภพตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดดับอยู่อย่างนี้ เข้าใจไหมฮะ เห็นมันเกิดมันดับไหมล่ะ วันหนึ่งวันหนึ่งมันเกิดกี่ภพกี่ชาติ นับได้ไหมล่ะตาเห็นรูปกี่ครั้งวันนี้ มันเห็นอะไรบ้างฮะ โอ้ยเห็นแต่รูปผู้อื่นเห็นหอนรูปเจ้าของหมดแล้ว รูปเจ้าของเห็นตัว เสียงเจ้าของอะไรยินตัวเสียงดีบ่ดีฟ้อนเซ่หอด มันเจ้า มูชิบา <laughs> ว่าเสียงเจ้าของมวนไหลฟ้อนเซ่เสียงเจ้าของ อะไร หลงหอดเสียงเจ้าของหลงหอดเสียงผู้อื่นหมดแล้ว เสียงมันเป็นอนัตตา รูปก็เป็นอนัตตา วิญญาณ หูวิญญาณตาก็เป็นอนัตตา มีตัวตนไหมล่ะรูปที่เรามองเห็นน่ะนะฮะ ตาเรามีตัวตนไหมกายเรารูปของเรา ดิน นี่ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เรียกว่ารูป เรียกว่าธรรมชาติภายใน เรียกว่ารูปภายใน อันไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็คือรูปภายนอกหรือธรรมชาติภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสก็ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคล ตาหูจมูกลิ้นมีเจ้าของไหมล่ะฮะ มีสัตว์มีคนไหมต้องเข้าใจอย่างนี้ มันไปกระทบกัน ผีบ้าก็เกิดอารมณ์ขึ้นมา คนหลงคนโง่นั่นก็เกิดอารมณ์ขึ้นมา หลงว่าเห็น อันนั้นเห็นอันนี้ขึ้นมา หลงว่าเจ้าของมี ไปเห็นเขาก็เรียกว่าเขามี ใช่ไหมล่ะ เขามีไหม นะ ไม่ใช่พูดเฉยๆกลับไปต้องไปทบทวนเนี่ยเขามีไหม เรามีไหม เราไม่มีเขาจะมีไหมล่ะ โอปนยโกน้อมเข้ามาสู่ตนเองถ้าเราไม่มี คนอื่นก็ไม่มี ถ้าไปหลงว่าคนอื่นมีก็เป็นบ้านะ เพราะหลงว่าเรามีจึงไปหลงว่าเขามี เพราะสิ่งนี้มีนี่สิ่งนี้มี สิ่งนั้นจึงมีเข้าใจไหมล่ะ ถ้าสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนั้นจะมีไหมล่ะ ฮะ คนอื่นจะมีไหม เวลาเขา มีอะไรขึ้นมา มันมีเรื่องอะไรกันไหมล่ะ ฮะ มีอะไรไหม ไม่รู้เรื่องอะไรมันก็ปล่อยให้ ผีหลอกมันหลอกเจ้าของ พวกผีบ้าภาวนาผีบ้าก็เป็นอย่างนั้นนะ หลงว่าเจ้าของมี พอหลงว่าเจ้าของมีก็ไปหลง ว่าคนอื่นมี เห็นเขาทำไม่ดีก็โกรธเขาไม่พอใจเขานั่นนะ มันอุเบกขาได้ไหมล่ะฮะ มันวางไม่ได้เนี่ย ตรงไหนอ่ะเป็นเรา ฮะ ตรงไหนเป็นเรา ตัวนี่เป็นเราไหม ถามลงไปย่อยลงไปอีก ตาเป็นเราไหม หูเป็นเราไหม เป็นไหมล่ะ นักภาวนาจงถามอย่างนี้ ย่อยลงมาอีกผมเป็นเราไหม ขนเป็นเราไหม เล็บเป็นเราไหม ได้ยินไหม เป็นไหมล่ะ มันว่าเป็นเราไหมล่ะ มันพูดเป็นอยู่เหรอ โอ้ยไม่ได้เจ้าเลยไป ว่ามันเป็นธรรมชาติมันบ่รู้เรื่องอะไรอย่างเลยมันเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนอะไรดูอย่างนี้ มารวมเข้ากัน ไม่มีที่จะเรียกกันก็สมมุติว่าเราเท่านั้น คนอื่นก็สมมุติว่าเขา ได้ยินไป เราก็มีโดยสมมุติเขาก็มีโดยสมมุติ ถ้าเข้าใจอย่างนี้มันก็ภาวนามัน เกิด จิตสงบ ที่ไปหลงว่าเขามีนั่น ก็อยากได้เขามาเป็นผัวเป็นเมีย คิดถึงเขา เพราะว่าหลงว่าเรามีเท่านั้นเอง อันนี้ก็ของกูอันนั้นก็ของกูหมด ไม่ใช่ของกูกูอยู่ไหนบุมันไม่รู้ ต้องฟอกเนี่ย ฟอกธาตุฟอกขันธ์ได้ยินไหมล่ะ นี่แหละเพื่อเรียกว่าฟอกธาตุฟอกขันธ์นั่นน่ะ ธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยฟอกมันอยู่อย่างนี้ มันเป็นเราไหมล่ะดิน น้ำเป็นเราไหมลมไฟเป็นเราไหม มันยักฟอกบ่บัดเนี่ยฮะ แล้วจะไปเฮ็ดจังไหน ว่าแม่นเอาสบู่ดิ ว่าแม่นเอาผงยางดีดิ <laughs> มาฟอก เข้าใจว่า รู้จักฟอกธาตุฟอกขันธ์บ่ฮะนี่ โอ้ยเกิดมาบ่ท่านฟอกจักเทีย แล้วจนศาสตร์เนาะ ฟอกก็คือ ถามดู ตรวจดูค้นดูขุดดูคุยดู มันเป็นเราไหมมันมีเขาไหม มันมีเท่านี้ ถ้าไม่เป็นเรามันเป็นอะไรอ่ะฮะ ฮะ ไม่รู้ธรรมชาติเขาก็สมมุติ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรล่ะ จะเรียกว่าอะไร มันหมดที่จะเรียกแล้ว ไม่มีตัวมีตนมองไปนี่ก็เห็นแต่ โครงกระดูก เห็นแต่อนัตตา ถึง มองเข้าไปก็เห็นแต่ก้อนขี้ก้อนตดอยู่ในนั่นแหละนะ มีอย่าง ไผสิว่ามีขี้มีตดนั่งอยู่เนี่ยฮะ ก้อนขี้ดินนี่แล้วล่ะ <laughs> มีคนไหมล่ะ อ๋อ ผีบ้าก็สัปปดนหลงว่าเป็นคน ใช่ไหม หลงว่าเป็นคนไหม ธาตุที่ไม่มีเจ้าของ มันมาประกอบกันเข้าเฉยๆ นี่ เราก็ละมิจฉาทิฏฐิ ละความเห็นผิดได้ ความเห็นถูกต้องก็เกิดขึ้นเท่านั้นสัมมาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิ ดับลง ความเห็นผิดแต่ก่อนเห็นว่า ขันธ์ห้าเป็นเราเราเป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีอยู่ในเราเรามีในขันธ์ห้าพระองค์ว่าทิฏฐิวิปลาส คนพีว่าเข้าใจไหมล่ะวิปลาสแปลว่าอย่างวิปลาส ฮะ คนพี่บ้านะไปหลง ว่าขันธ์ห้าเป็นเรา ไปไล่ดู ถ้าสงสัย หลงว่าเราเป็นขันธ์ห้าเราอยู่ไหน ขันธ์ห้าอยู่ไหน ใครมาตั้งชื่อว่าขันธ์ห้า ใครมาตั้งชื่อว่าเรา ตรงไหนเป็นเราหาดูเนี่ย ดินมันเป็นเราไหมล่ะน้ำเป็นเราไหมล่ะผมขนเล็บฟันเป็นเราไหม กายเป็นเราไหม ใจเป็นเราหาอยู่อย่างนี้ นี่เราฟอกธาตุฟอกขันธ์ดู น้ำยอกเอาน้ำบ่ง จิตหลงเอาจิต แก้ เอาจิตสอนจิต เกิดมาไม่เคยสอนเจ้าของอย่างเสีย สอนแต่ผู้อื่น เกิดมาก็เคยเห็นเจ้าของ ตายอย่างเสีย เห็นไหมล่ะ เห็นเจ้าของตายไหม ฮะ ไปเห็นเจ้าคนอื่นตาย เจ้าของตายคือยังไง ฮะ คือยังไง บอกลายมือแล้ว ฮะ วิญญาณวิ่งเข้าไปก็เรียกว่าเราเกิดนี่ วิญญาณออกมาก็เรียกว่าเราตาย ลมเข้าก็ว่าเกิด ลมออกก็ว่าตายนี่เราตาย เห็นไหมล่ะฮะ นี่แหละมันไม่อยู่ที่อื่นมาภาวนา มันเห็นบ่ฮะนี่เดียวนี่เห็นไหม เห็นเกิดเห็นตายไหม เห็นถึงชำนาญน่ะหลวงตาทำมาแล้วไปทำงานอะไรอยู่ก็ คุ้มดูอย่างเงี้ยลมมา ก่อนนอนหลับก็ดูลมอยู่นี่ตื่นขึ้นก็ดูลมอยู่นี่ ไปทำอะไรก็ดูลมอยู่นี่ ขี่รถไปกิจนิมนต์ก็ดูลมอยู่อย่างนี้ เป็นนิสัย เข้าใจไหมล่ะ พระองค์ว่าดูจนเป็นนิสัย นิสัยแปลว่าอะไร ฮะ ความเคยชิน เมื่อความเคยชินแล้วไม่อยากดูอะไร มันชินไปดูอันอื่นก็ไม่อยากดู เพราะมันวุ่นวาย มาดูลมหายใจมันละนิ่ม เย็นสบายนี่ มันต่างกัน เป็นนิสัย จนเคยชิน นิสัยแปลว่าเคยชิน เป็นปัจจัยให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ดูไปดูมาลมหายใจงามดับลงได้ยินไหมล่ะ ลมหายใจคืออะไร ฮะ คืออะไร คือขันธ์ห้า คือวิญญาณคือขันธ์ห้า ลมหายใจระงับดับลงกายระงับจิตระงับนั้นปัสสัทธิ ภาษาบาลีเรียกว่าปัสสัทธิกายระงับจิตระงับ ดับลงขันธ์ห้าดับลง เนี่ย เราก็ได้อะไร โอ้ยมันคือหัวจักเชนอบานี่เนาะ โอ้ย ว่ามันได้เหมือดจนนี่นะแม่ ได้เจโตวิมุตติเจโตก็แปลว่าจิต วิมุตติแปลว่าจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือลมหายใจได้ยินไปเนี่ย ดับลมหายใจได้ ก็เข้าสู่พระนิพพาน มันไม่ใช่อยู่ที่อื่น พระนิพพานมีอยู่ทั่วทั่วทุกตัวเรา อยากเห็นพระนิพพานทำยังไง ฮะ เอ้ยดับลมหายใจได้ก็เห็นพระนิพพานท่าน มีแต่ความรู้รู้ว่าง สว่างผ่องใส นั่นแหละเจโตวิมุตติจิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้า นี่ ไม่ได้ไปหาที่ไหนดอกวิมุตตินั่นนะ วิมุตติแปลว่าหลุดพ้น ได้ยินหรือยัง หลุดพ้นจากอะไรล่ะ ฮะ ขันธ์ห้าคืออะไรล่ะ คืออะไร มันไม่ได้ยินที่นั่งอยู่คืออะไร นั่งซื่อบื้อเซ่อเว่ออยู่มันมาก แต่ก่อนก็สอนให้ผ่อนลมลง ผ่อนลมลง เข้า ออก ผ่อนอีกผ่อนลงผ่อนลง จนลมละเอียดประณีต จนลม หาย ละเอียดประณีตลงจนมันดับลงหายไป พอลมหาย กายก็ไม่มีลมก็คือกายใน เมื่อกาย ในดับลงกายนอกก็ดับทึบลงเหมือนกัน มันเป็นอัศจรรย์ ไม่ได้บอกเลยมึงดับลงเด้อขันนอกขันใน มันดับลงมาเอง มันเป็นหยังบ่ดับ มันบ่เฮ็ดนำมาอ้างมาอิง ให้เรามีศรัทธา มีความเชื่อ ฝังอย่างลึกลงเหมือนรากแก้วรากไม้เลย เมื่อมีศรัทธาแล้ว วิริยะคือความเพียร มันจึงจะเกิดได้ยินไหมล่ะ เพียรนิดๆน้อยๆแหละว่าเสีย ว่าเสียก็เป็นเกิดการหมิ่นประมาทคือพระพุทธเจ้า ว่าเสียดอกพระนิพพานที่มันอยู่ลมหายใจอย่างไหนไหมนะ เนี่ยเชื่อไหมล่ะทีนี้ ฮะ ไม่เชื่อก็ต้องนั่ง ดูอย่าให้มันหนีไปไหนลมกับจิต แนบสนิทอยู่กันเนี่ย มันจะเกิดอาการอะไรขึ้นมา มันก็เกิดญาณขึ้นมา ญาณคือ ความรู้ขึ้นมา ลมเบาเป็นยังไงญาณรู้ว่าเบา ญาณก็รู้ว่ามันเป็นยังไงเมื่อมันเบานั่นนะนี่เกิดญาณ ทัศนะขึ้นมาก็เห็นขึ้นมา มันไม่ได้ไปเห็นที่อื่น ญาณทัศนะนั่นนะ เห็นมันลมหายใจเบาลงเบาลงนั่นนะ ญาณรู้ว่าลมเบา ถ้าเบาลง ลมหายใจดับลง เราก็เห็นจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ นี่แหละทัศนะก็เห็นขึ้นมา เกิดญาณทัศนะขึ้นมา จะไปถามมา <laughs> ญาณฮะ ญาณทัศนะ รู้เห็นขึ้นมา นี่ว่าลมเบาเนี่ย เห็นว่ามันลมเบาลง รู้ว่าลมเบาลงเห็นว่าลมเบาลงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เกิดปีติสุขขึ้นมาเนี่ย เกิดญาณขึ้นมาเราก็เห็นปีติสุขเกิดขึ้นมาทั้งรู้ทั้งเห็นขึ้นมา จะว่ายังไงล่ะฮะ มันไม่อยู่ที่อื่น ที่เราไม่เห็นปีติสุขก็เพราะว่าเราไม่จับ ไม่ดู ได้ยินไหมล่ะ กายลำงับจิตลำงับ จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิขึ้น ได้เจโตวิมุตติ ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคล หลุดพ้นจากขันธ์ห้าแล้ว ขันธ์ห้าไม่มีลมหายใจไม่มี กายหยาบไม่มี พระองค์จึงบอกดับทางอ้อม ดับขันธ์เหม็นๆเนี่ยเข้าใจไหมอ่ะ มาดับฆ่าตัวตายผูกคอตายมันไม่ใช่ดับ ต้องดับ ลมหายใจ ดับลมหายใจได้ขันเหม็นนี่ก็ดับ ขันเน่าขันเหม็นนี่ดับ ไม่มีเลย ทำมาจน พอแรงแล้ว ไม่ใครโกหกได้ดอกอันนี้ ไม่ได้ดูให้มันเห็น ให้มันเห็นชัดๆเข้าชัดๆออกชัดๆหยาบก็รู้ว่าหยาบ ปานกลางก็รู้ว่าปานกลาง ละเอียดก็รู้ว่าละเอียดประณีตก็รู้ว่าประณีต เที่ยวก่อนยังสอนให้ เอาลมยาวสัก20 ครั้ง เราว่า นับเอา เที่ยวแรกก็ เอาหยาบหยาบ เที่ยวที่สองก็ให้เบาลง เที่ยวที่สามก็เบาลง จะทำได้ไหมทำยังไง ฮะ ลมหายใจห้องสิบ่เฮ็ดบ่ได้ติผ่อนลม ปัสสัมภยังกายสังขลัง ผ่อนลมหายใจลง พระองค์บอก คือบ่ผ่อน ปัสสัมภยังกายสังขลัง ทำกายสังขารให้ระงับ กายสังขารคืออัสสะปัสสะคือลมหายใจ มันจะรับระงับดับได้แล้วก็ต้องผ่อน ปัสสัมภยังแปลว่าผ่อนลมลง ได้ยินบ่ ผ่อนบางอย่างเที่ยวว่าอย่างนี้20 ครั้งผ่อนลมผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลง เหมือนกับเขาหลีเสียง วิทยุโทรทัศน์ หลีไปหลีไปหลีไปหลีมา มันสุด เข้าใจไหม มันสุดมันจะเสียงดังแก๊ก แน่ จะได้ยินเสียงไหมทีนี้ มันสุดลมก็ดับปั๊บ เข้าใจไหม จะมีลมไหมล่ะทีนี้ ไม่มีนะมันก็มีแต่ความว่างกับความรู้นั่นนะ วิธีไหนก็สอนมาหมดแล้วไม่ใช่วิธีนับ มีคนหนึ่งไปนับได้นับถึง99นี่ไม่รู้ว่า ลมหายไปไหน ถ้านับ ตั้งสัจจะนับเด้อไม่ใช่นับธรรมดา ถ้านับเราต่อไปนี้เราจะนั่งนับลมหายใจเรา ให้ได้ถึง100 ครั้ง ต้องตั้งสัจจะอธิษฐานไว้อย่างนี้ ถ้าไม่ถึง100 ครั้งเราไม่นอน เราไม่ลุกออกจากที่ ช่างสำรองมาทำ ศาลา อยู่ที่บ้านคำวอน มาทำให้ สอนวิธีภาวนา คนขี้เหล้า ก็บอกให้หยุดกิน มาภาวนา ให้นับเอา ถ้ามันนับไม่ถึง100มันหลง ตั้งใหม่ นับหนึ่งใหม่ ได้ยินบ่ เฮ็ดแบบเนี่ย มันหลงไม่นอนถ้ามันหลง ไม่ถึง100ถ้ามันหลงก็เริ่มนับใหม่อีก นับไปนับมาจะบอกว่านับถึง99แล้ว ลม ไม่รู้ว่าไปไหน ว่า ว่างสว่างผ่องใส ขึ้นมา ลมหายไป กายหยาบก็ไม่มี แกก็เลยได้จิตสงบคืนนั้น ไม่ใช่คืนเดียวนะนับมาหลายแล้วเนี่ย สมัยพุทธกาลพระองค์ก็นับถึง5ก็ถอยหลังลงมา นับขึ้นไปอีก5แล้วก็4 3 2 1 0เนี่ย มาอยู่ว่าง1 2 3 4 5ไปอยู่นี่ อนุโลมปฏิโลมถอยขึ้น ไปหน้าแล้วก็ถอยหลังอยู่อย่างนี้ ถ้า มันหลง ก็นับใหม่ เผลอสติจิตก็วิ่งหนีก็นับใหม่ เอาไว้มามัน ผู้ไม่สงบก็สงบ เพราะอะไรเพราะมันจะกลัว กลัวมันจะหลง มันก็ จิตมันก็กลัวมันจะไม่ได้นอนหลับ <laughs> ไม่ได้พักกลัวจะหลง นับอยู่อย่างนั้นแหละเอาไปมาจิตก็มารวม อยู่กับเลขกับลมหายใจ จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิเท่านั้น ถ้าใครอยากสงบเร็วก็ผ่อนลม เอาสั้นสัก40สัก20เอายาวสัก20เข้าออกอยู่ในนับอยู่อย่างนี้ เอาสั้นสลับยาวก็ได้นับอยู่นั่น หลายคนอยู่เขานับจิตสงบ จิตสงบเร็วกว่าอย่างอื่น นับลมหายใจ หรือท่องกรรมฐานห้าเจสา โลมา นัคคาดันตา ตะโจ ตะโจ ดันตา นัคคาดันตา นัคคา โลมาเจสา ท่องกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ เอาไปเอามา จิตก็ไปรวมอยู่กับ คำท่องนั้นนะ คำบริกรรม จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ ได้ใช้หลายอุบาย การที่จะทำจิตให้สงบแต่ อันนั้นเป็นวิธี นอก เหนือจากอานาปานสติ เพราะพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ ท่านสอนอานาปานสติ อันหมู่นั้นก็สอนไปเหมือนกัน แต่สอนทางอ้อมเฉยๆเข้าใจว่าล่ะฮะ ผู้มาปฏิบัติวันนี้ก็ ตั้งจิตนะ เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของสติเป็นเครื่องระลึกของจิต เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เข้า ก็ให้เห็นชัดๆเอาไว้ปลายจมูกนี่ล่ะฐานเดียว ออกก็เห็นชัดๆยาวก็เห็นชัดว่ายาว สั้นก็ให้เห็นชัดว่าสั้น ให้เห็นอยู่อย่างนี้จิตกับลม ตามดูกันอยู่อย่างนี้เข้าก็ตามออกเข้าไปออกมาก็ตามออกมา เข้าก็ตามกันอยู่นี่ออก ให้มันอยู่อย่างนี้ ได้ยินไหมล่ะพวกมาใหม่ เอาจิตตามดูลมมันไปสุดที่ไหน มันออกมาก็ เอาผู้รู้ตามดูว่าลม สุดเท่านี้มัน รู้มันสุดตรงนี้ เข้าไปอีกก็ ให้เห็นมันเข้าตามอยู่อย่างนี้ ไม่ให้มันวางออกจากกัน เราวันนี้ก็ได้สำเร็จ ได้ สมถะเท่านั้นเอง ไม่ได้อะไร ไม่ได้ไปซื้อไปขอจากใคร